สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ ศรีพุมมา รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ หมู่เรียน หก สามทับสามหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย Four part hamony นะครับ ครับ คอร์ดนะครับก็คือโน้ต สามถึงสี่ ตัวนะครับ มันมีหน้าที่ทำให้เพลงแข็งแรงขึ้นนะครับ และมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ครับ Four part คืออะไรนะครับ เพลงที่เขียนด้วยเสียงสี่เสียงครับ หรือเครื่องดนตรีเปียโนเครื่องเดียว ถึงแม้จะเป็นเสียงเดียวกันนะครับ แต่พอ แต่ถ้าอยู่ อ่า แต่ถ้ามันเป็นคนละเครื่องครับ ถึงเป็นเสียงเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละเครื่องดนตรีก็จะเสียงก็จะแตกต่างกันนะครับ โดยทั่ว โดยทั่วไปนะครับ เสียง เสียงหลักก็จะเป็น ก็จะมีสี่ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง อัลโต้ ก็คือ สอง โซปราโนนะครับ สาม เป็นเทเนอร์ สี่ เบสนะครับ ก็คืออัลโต้กับโซปราโนก็จะเป็น ก็จะให้เสียงที่ค่อนข้าง ออกไปทางแหลมนะครับ ส่วนเทเนอร์กับเบสก็เป็นเสียงค่อนข้างต่ำนะครับ เสียงของเครื่องดนตรีมันอยู่คนละระดับ ระดับกันครับ จึงไม่สามารถร้องในระดับที่เหมือนกันได้นะครับ ครับ การเขียนนะครับก็คือเราจะมีบรรทัดห้าเส้นให้นะครับ ก็คือโซปราโนกับอัลโต้จะอยู่กุญแจซอล เทเนอร์กับเบสจะอยู่กุญแจฟานะครับ โดย ครับ หางของโน้ตเบสและอัลโต้จะชี้ลง จะชี้ลงเสมอนะครับ ขณะเดียวกันหางของโน้ตเทเนอร์หรืออัลโต้จะชี้ขึ้น ระยะห่างจากเสียงในแต่ละ part นะครับ เสียงเบสไป เสียงเบสไปเสียงเทเนอร์ครับ จะมีระยะห่างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสียงเทเนอร์ไปเสียงอัลโต้มีระยะห่างห้ามเกินคู่แปดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเลขโรมันนะครับ เลขโรมันก็จะมีสี่ประเภทครับ หนึ่งเป็น major นะครับ ตัว major จะเป็น จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวคล้ายๆตัว I พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ สองก็เป็น minor นะครับ จะใช้อักษรโรมันพิมพ์เล็กนะครับ สามนะครับก็เป็น diminished นะครับ diminished ก็เป็นตัว วี ไอ ไอ แล้วก็จะมีองศาแบบกลมๆนะครับ ข้างบนตัว I แล้วก็สี่อ่ะเป็น aug augmented นะครับ ก็จะเป็นตัว I สามตัว แล้วก็จะเป็น ก็จะมีองศาขึ้นขึ้น เหมือนกับ เหมือนกับ อ่า diminished นะครับ ครับการพลิกกลับนะครับก็เป็นการพลิกกลับ การทำ four part เนี่ยห้ามให้เกิดห้ามให้เกิด parallel ห้าและ parallel แปดนะครับ เราจะมีวิธีไม่ให้เกิดนะครับก็คือมันก็คือการพลิกกลับเนี่ยแหละครับ การพลิกกลับคือเอาตัวโน้ตในคอร์ดครับมาเป็นตัวเบส การพลิกกลับจะเกิดสัญลักษณ์เป็นเลขโรมันครับ ครับขอบคุณครับ